GooodMorning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ GooodMorning Build Energy ด้วยสาระ good good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare Good Wise สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวูดี้เพ้งและใน EP ที่ 124 นี้ เราจะเริ่มต้นหนังสือเล่มใหม่ของซีซั่น 2 ที่ชื่อว่า The Whys of Life ชีวิตต้องสงสัย โดยคุณณัฐวุฒิ เผ่าทวี สำนักพิมพ์ Salmon คลายความคาใจในชีวิต ผ่านคำถามชวนขบคิดและคำตอบที่เข้าใจมนุษย์ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นความบังเอิญ2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือระหว่างที่ผมไปเลือกดูหนังสือเล่นๆเนี่ย ผมก็เจอหนังสือเล่มนี้ แล้วรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มีคำถามที่ชวนน่าสงสัยหลายข้อที่เราอยากจะรู้ แล้วก็เขาแบ่งเป็นบทย่อยๆ ดูอ่านง่าย เข้าใจง่ายดี mindset ก็ค่อนข้างที่ดีมากๆเลย โดยเฉพาะในบทสุดท้ายที่เขาพูดว่าเราจะมีความสุขอย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน นั้นจุดประกายที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าเอามาเล่าใน Podcast ชุดนี้ แล้วก็เป็นธีมสำหรับซีซั่น 2 กับการเผชิญกับชีวิตที่มันไม่แน่นอน เราจะจัดการชีวิตอย่างไรดี ส่วนบังเอิญที่2นั่นก็คือชื่อหนังสือครับที่มีคำว่า why ซึ่งมันไปตรงกันกับซีซั่น1ที่ผมเริ่มต้นหนังสือเล่มแรกกับ Start with Why ของคุณไซมอน ซิเนกส่วนซีซั่นที่2ก็เริ่มต้นกับหนังสือเล่มนี้ The Whys of Life ชีวิตต้องสงสัยเป็นอะไรที่บังเอิญมากๆดังนั้นเราจะเข้าสู่ส่วนแรกคือคำนำครับมารู้จักหนังสือว่าหนังสือพูดถึงความสงสัยว่าทุกคนเรามีความสงสัยเริ่มต้นตั้งแต่สมัยที่เรายังเล็กยังเด็ก ลองนึกถึงเจ้าหนูจัมมัยในการ์ตูนอีคิวซังที่ดูตอนเด็กๆทางช่อง3นะก็จะมีเด็กคนหนึ่งที่จะมาถามอะไรก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมทำไมอันนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้อันนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นก็เป็นตามวัยเด็กตอนที่ผมช่วยพี่สาวเลี้ยงหลานเนี่ยมีวัยหนึ่งที่หลานผมก็จะถามอย่างนั้นว่าทำไมน้าต้องมีหนวดทำไมคนต้องผมสีดำทำไมเราต้องกินข้าวทำไมทำไมทำไมเป็นเจ้าหนูจัมมัยที่แบบโอ้ดูเหมือนน่ารำคาญแต่เป็นวัยของเขานะครับ ทางนี้เราโตขึ้นมาเนี่ยความสงสัยมันก็ยังมีอยู่แต่ความสงสัยเนี่ยเพิ่มปัจจัยเข้าไปต่างๆที่เราเผชิญอยู่ในชีวิตซับซ้อนมากขึ้นไปตามวัยและตามปัจจัยคำตอบนั้นก็ยากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยถามว่าทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนด้วย และผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟัง Podcast ชุดนี้ก็น่าจะมีคำถามแบบนี้อยู่ในยุคของเราเนอะแต่เด็กยุคนี้เครื่องมือในการสื่อสารในการเข้ากลุ่มรวมกลุ่มกันให้มีพลังมากขึ้นมันง่ายขึ้นเยอะกว่ายุคเราเนอะดังนั้นคำถามเหล่านี้มันก็เลยดังออกมาเรื่อยๆซึ่งต่างกับคนยุคเราที่ยังเป็นนักเรียนอยู่เรามีคำถามมีข้อสงสัยอาจารย์ไม่ยอมตอบก็โอเคยอมรับมันอยู่กับมันปรับตัวชีวิตปรับสภาพชีวิตให้อยู่กับมันได้ และก่อนที่จะไป part ต่อไปขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างภัตตาคารลิ้มกวงเม้งสามย่านซึ่งเป็นภัตตาคารเก่าแก่แต่ก็ปรับตัวให้มี Delivery ผ่านแอปต่างๆนะครับทั้ง Line Man Robinhood และเร็วๆนี้กับ GrabFood ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ลิ้มกวงเม้งสามย่านสืบสานอาหารจีนโบราณกว่า 80 ปีหมูหันหนังกรอบระดับท็อป 5 ฮือแซ่ปลาดิบจีนแต้จิ๋วขาห่านอบสูตรโบราณออสูตรกระเพาะปลาน้ำแดงหัวปลาเผือกหม้อไฟโอนี้แปะกล้วยพร้อมส่งตรงถึงบ้านท่านผ่าน Line Man Robinhood GrabFood มื้อครอบครัวจัดเลี้ยงโต๊ะจีนติดต่อ Line @LKM1999 ลิ้มกวงเม้งสามย่าน ในส่วนสุดท้ายเรามารู้จักผู้เขียนคุณณัฐวุฒิเผ่าทวีกันนิดหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยเลือกคำถามมาถึง19ข้อที่มีข้อสงสัยในชีวิตของเราเนี่ยแล้วเอามาตอบผ่านมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ด้านพฤติกรรมมนุษย์ Behavioral Science เป็นสาขาที่แตกแยกย่อยออกมาจากเศรษฐศาสตร์กระแสหลักโดยในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นการรวมบล็อกจากเว็บไซต์อย่าง The Standard แล้วก็ The Publica ที่คุณณัฐวุฒิเคยเขียนไว้ อยู่ถึง19ข้อเป็นคำถามคาใจและเป็นคำตอบที่สร้างสุข โดยคุณณัฐวุฒินะครับเขาก็เอาหลักการเนี่ยมาตอบแต่ไม่ได้ตอบแบบวิชาการนะเบื่อนะเบื่อตอบแบบสนุกกระชับเข้าใจดีที่ผมชอบมากก็คือการที่เขายกตัวอย่างงานวิจัยมาอ้างอิงเนี่ยเรียกว่าไม่เยินเยอะพูดกระชับกระชับแล้วก็เข้าประเด็นปัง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 ซึ่งในบทนำเนี่ยบรรณาธิการก็พูดถึงคุณณัฐวุฒิว่าเป็นคนที่อธิบายเรื่องความสุขเรื่องอารมณ์การตัดสินใจได้อย่างเห็นรูปธรรม ผมจะเลือกบางคำถามและคำตอบที่ผมสนใจเป็นพิเศษมาเล่าใน GooodMorning Podcast เพื่อให้ที่ว่าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ไปหาซื้อได้เลยนะครับที่ออนไลน์ของร้านนายอินและ SE-ED Book ที่ผมมีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ และผมก็ไปซื้อหนังสืออีกเล่มนึงเลยที่ชื่อว่ามนุษย์อารมณ์เรียกว่าใช่เลยครับเขาพูดถึงอารมณ์ที่เอามาจับต้องได้เข้าใจง่ายแบบเป็นวิชาการไม่น่าเบื่อ อันนี้เล่านิดนึงนะครับช่วงล็อกดาวน์กรุงเทพเนี่ยช่วงรอบแรกอ่ะผมอพยพย้ายมาอยู่ที่ชะอำหัวหินแล้วก็ไปแวะร้านหนังสือของ C1 ในวันที่ผมได้ซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมก็แวะจ้อแจ๊ะคุยกับคนขาย ก็เขาบอกว่าในกรุงเทพเนี่ยตอนล็อกดาวน์ C1 ไม่สามารถส่งหนังสือออกจากในกรุงเทพได้เขาแก้ปัญหาด้วยการที่ให้สาขาตามต่างจังหวัดนอกเขต13จังหวัดที่ล็อกดาวน์เนี่ยเป็นฝ่ายจัดส่งไปให้กับลูกค้าก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีมากๆเลย แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ขยายการล็อกดาวน์เป็น29จังหวัด ดังนั้นผมเชื่อว่าทาง C1 หรือร้านนายอินเนี่ยก็แก้ปัญหาด้วยการที่เอาสาขาที่นอกจาก29จังหวัดเพราะประเทศไทยเรามีตั้ง76จังหวัดใช่ไหมครับก็เอาหนังสือที่มีอยู่ในคลังที่อื่นเนี่ยโยกย้ายถ่ายเทส่งให้ถึงมือลูกค้าได้นี่ก็เป็นการแก้ปัญหาในการทำงานที่ดีและน่าสนใจมากๆใน EP ต่อไป เราจะมารู้จักหนังสือเล่มนี้มากขึ้น The Why of Life ของคุณณัฐวุฒิ เผ่าทวีจากสำนักพิมพ์ Salmon ว่ามีดีไซน์หนังสือออกมาตามหลักทฤษฎีแล้วเป็นอย่างไรบ้างมันน่าสนใจมันเลือกใช้สีแบบไหนมีกิมมิคซ่อนอยู่ในปกหนังสืออย่างไรบ้าง รวมไปถึงคำว่าสงสัยในภาษาอังกฤษนั้นมี2คำครับคำไหนเป็นคำที่ดีและคำไหนเป็นคำที่เชิงลบเชิงไม่ไว้วางใจเรามารู้จักกันแล้วเจอกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage GooodMorning Podcast Good มี O 3 ตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน GooodMorning Podcast.